ตอนนี้เราเจอหมายที่2ที่3ของเรานะครับ
ไกลเกิน
ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ ที่ขวดนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชม สอบกันดีกว่าได้ไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชม ครับเราตื่นเต้นนะครับช่วงนี้เป็นเวลาที่สำคัญและตื่นเต้นที่สุดนะครับ
โดนเหมือนกัน
ได้หรือไม่ครับ ท่านผู้ชม เรียบร้อยมาอีกแล้วครับ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้
ตัวแรกใหญ่สุด
ตราบใดที่เรายังรักษาความสะอาดนะครับไม่ทิ้งขยะลงคลองนะครับ ในน้ำก็ยังมีปลานะครับ ท่านผู้ชม
เอาเบ็ดพี่ คิดถึงสภาพตอนเขาไปเก็บ อันนี้เลย คงจะอย่างเงี้ยมั้งเนาะ เก็บศพ
ไม่ก็ติดเลย
แถวนี้มีขวดอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้มีขวดนึง
เอาพอนี้ก่อนนะ
เอาฝั่งซ้ายก่อน แล้วค่อยวนกลับมา
อะไรมาขยับ
เฮ้ยโดดเว้ย
โดนด้วยนะครับตัวนี้
เป็นยังไงบ้างครับ
มีลุ้น กิโลเอ่ย
สวยงามครับ นี่นะครับคือผลงานครับจากทั้งหมด นะครับ40หมาย นี้คือตดหมายครั้งที่1นะครับได้มาทั้งหมด ประมาณ10ตัวนะครับจะเป็นปลากดนะครับ มีตั้งแต่ไซส์ตัวใหญ่ๆ แล้วประมาณ2นิ้วขั้นต่ำสุดนะครับ2นิ้วนะครับ